ค่ะวันนี้ครูก็จะมา แสดงการหาครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วก็ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันนะคะ ก็ปฏิกิริยารีดอกซ์เนี่ยจะประกอบด้วย ปฏิกิริยาออกซิเดชันกับปฏิกิริยารีดักชันถ้าออกซิเดชันเนี่ยจะเสียอิเล็กตรอนออกไปทำให้เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มนะคะส่วน reduction รับอิเล็กตรอนทำให้เลขออกซิเดชันลด นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากก็คือการหาเลขออกซิเดชันให้ถูกต้องนะคะเรามาดูซิแมกนีเซียมตัวแรกเป็นธาตุอิสระเดี่ยวๆไม่มีประจุอะไรเลยที่ด้านบนตรงนี้ก็มีเลขออกซิเดชันเป็น0คลอไรด์เป็นธาตุอะตอมเดียวเป็นธาตุเพียงชนิดเดียวแม้จะมี2อะตอมนะคะตามกฎก็เลขออกซิเดชันเป็น0ด้านขวาแมกนีเซียม2บวกอันนี้เห็นอยู่แล้วค่ะว่าเลขออกซิเดชันของเขาตามประจุที่แขวนก็คือบวก2ส่วนคลอไรด์มี2อะตอมก็จริงแต่คลอไรด์มีประจุแขวนเป็นลบเดียวเพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันเป็นลบ1ตามประจุที่แขวนอยู่อันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จับคู่เลยแมกนีเซียมจาก0ไปเป็นบวก2คลอไรด์จาก0ไปเป็นลบ1มาดูซิอันคู่ไหนสีแดงหรือสีน้ำเงินที่เป็นเลข ที่เป็นยาออกซิเดชัน และอันไหนอีกอันหนึ่งก็เป็น reduction แมกนีเซียมเลขออกซิเดชันเป็น0และไปบวก2แสดงว่ามันเสียอิเล็กตรอนออกไปเพราะเดิมอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้ามีประจุเท่ากับ0เสียอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุเป็นลบ เพราะฉะนั้นทำให้เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น พอเสียอิเล็กตรอนเราก็เลย เรียกปฏิกิริยาแมกนีเซียมกลายเป็นแมกนีเซียม2บวกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชัน ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะเพราะฉะนั้นอีกปฏิกิริยาหนึ่งซึ่งเลขออกซิเดชันจาก0ไปเป็นลบ1เลขออกซิเดชันลดลงก็ต้องเป็นปฏิกิริยา reduction เห็นไหมคะแล้วเวลาเรามาเขียนครึ่งออกซิเดชันกับ reduction เนี่ยนักศึกษาดูนะดูปฏิกิริยาออกซิเดชันก่อนนะสีน้ำเงินที่เราได้ก็เป็นแมกนีเซียม S แล้วเอาลูกศรมานะ กลายเป็นแมกนีเซียม2บวก แล้วสถานะก็คือเป็น aqueous นักศึกษาจะเขียนแค่นี้ไม่ได้เพราะมันมีอิเล็กตรอนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ออกซิเดชันเนี่ยจากแมกนีเซียมกลายเป็นแมกนีเซียม2บวกเสียอิเล็กตรอน2ตัว ถ้าเสียอิเล็กตรอนจะอยู่ทางด้านผลิตภัณฑ์ก็คือ2ตัว2อิเล็กตรอน อันนี้คือปฏิกิริยาออกซิเดชัน ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันส่วนครึ่งปฏิกิริยารีดักชัน มีการรับอิเล็กตรอนนะคะปฏิกิริยารีดักชันเนี่ยรับอิเล็กตรอน เวลาเขียนสมการอิเล็กตรอนต้องอยู่ทางซ้ายของลูกศร เพราะเรารับเข้าไป นะคะ บวกคลอไรด์2แล้วก็กลายไปเป็น 2Cl ลบ aqueous มาดูซิ ก็มาดูอิเล็กตรอนก่อนว่าจะมีอิเล็กตรอนกี่ตัว นะคะ ก็ต้องอิเล็กตรอนเนี่ยมันดุลประจุ ด้านขวา 2 แต่ประจุเป็นลบเดียว ถูกไหมลบเดียวที่ครูไฮไลท์เดี๋ยวครูไฮไลท์ ลบเดียวนะ แต่มี ข้างหน้าเป็น 2 เพราะฉะนั้นจำนวนอิเล็กตรอนจำนวนประจุของด้านขวาก็คือลบ2ด้านซ้ายทำให้ประจุเท่าก็ต้องเติมอิเล็กตรอนเข้าไป 2 ตัวแบบนี้เข้าใจไหมคะ นี่คือครูโน้ตนะ เพราะฉะนั้นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชัน ก็ได้ตามสมการข้างบน ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันก็ได้ตามสมการข้างล่าง ปฏิกิริยาออกซิเดชันอิเล็กตรอนอยู่ทางขวานะ เพราะมันเสียเกิดปฏิกิริยาแล้วเสียอิเล็กตรอนออกไป ส่วนรีดักชันนี่คือรับอิเล็กตรอนจะอยู่ทางซ้ายเห็นไหมตรงข้ามกันเห็นไหมคะ และถ้าเรารวม 2 ปฏิกิริยานี้เข้าด้วยกัน ก็จะกลายเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ตามปฏิกิริยาข้างบนนี้เลยนะคะ